ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า ข่าวที่ 1 บำเพ็ญกุศลในวันเกิด คุณป้าบุญชนาแสนวงศ์เป็นญาติธรรมที่พบอโศกมานาน แต่ยังไม่ได้มาคบคุ้นกับหมู่กลุ่ม มาปีนี้คุณป้าได้ตัดสินใจลาลูกหลาน เข้ามาอยู่กับชาวชุมชนดอยรายปลายฟ้า ในอดีตท่านรับราชการเป็นพยาบาล ยังไม่เคยจัดงานตัดเค้กเป่าเทียนฉลองวันเกิดสักครั้ง มาปีนี้วันที่ 2 ธันวาคมเป็นวันเกิดของคุณป้า ก็เลยจัดแบบอโศก โดยจัดโรงบุญ ทำอาหารถวายสมณะ ฟังธรรมก่อนฉัน ถวายสิ่งของอันควรแก่สมณะ และเลี้ยงอาหารแก่ชาวชุมชน คุณป้าบอกว่าได้ทำแล้วรู้สึกดีใจมีความสุข อิ่มอกอิ่มใจมาก ขอให้คุณป้าอยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ ข่าวที่ 2 โรงบุญวันดินโลก วันดินโลกเป็นวันที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทั่วโลกได้เห็นความสำคัญของทรัพยากรคือดิน ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ตามมติขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งมีสมาชิก 200 กว่าประเทศ ได้กำหนดให้ตรงกับวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 อันเนื่องจากพระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาดินมาเป็นเวลายาวนาน พวกเราได้สำนึกในพระคุณ จึงได้ร่วมกันจัดโรงบุญมังสวิรัติเพื่อแจกจ่ายแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวบ้านที่สัญจรไปมา และลูกค้าร้านศาลาห่วมใจ วันที่ 4 เป็นวันเตรียมงาน เราช่วยกันตัดใบตองจากสวนกล้วยมาทำความสะอาด ช่วยกันฉีกช่วยกันตัด เพื่อไว้ห่ออาหารแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่จะมารับ เป็นการช่วยลดถุงพลาสติก ลดภาวะโลกร้อน นอกจากนี้ยังช่วยกันเตรียมเครื่องปรุงต่างๆ ไว้ทำอาหารในวันรุ่งขึ้นด้วย วันที่ 5 ร่วมกันทำวัดเช้า ฟังธรรมรับอรุณ จากนั้นก็ได้ช่วยกันปรุง ช่วยกันห่อ ช่วยกันแจก ทำให้ทันได้แจกเป็นอาหารเช้า และแจกกันไปเรื่อยๆ จนถึงบ่ายโมงครึ่ง งานนี้เราได้รับน้ำใจจากพี่น้องมากมาย ได้นำพืชผลมาร่วมโรงบุญด้วย คุณแมนสปริงเกอร์ไปตัดอ้อยจากสวนมาล้างมาปอกและคั้นสดๆเอง แถมร้องเพลงสร้างสีสันบรรยากาศเองด้วย จนลืมทานอาหาร จนเสร็จงานแล้วจึงได้ทานข้าว อาจารย์เตือนจิตวุฒิพงศ์พิพัฒน์บอกว่า ตนเองไม่เก่งทำอาหาร ไม่ชำนาญในการทำกับข้าว ขอรับอาสาออกค่าใช้จ่ายในงานนี้ทั้งหมด คุณพงษ์พันธ์และคุณพิสมัยได้ขนผลผลิตจากบ้านโดยเฉพาะมะละกอ ปอกและสับมาจากบ้านเรียบร้อย มาถึงพร้อมใส่ครกตำแจกได้เลย เจ๊สุมาลีได้นำเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวทำเองไร้สารพิษ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ได้ใช้สารกันเสียใดๆ มาร่วมด้วย งานนี้เราได้แจกอาหารที่ไร้สารพิษไร้สารเคมีกันจริงๆ 100% ไม่มีแม้แต่ผงชูรส อีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยถึง ขอขอบคุณในน้ำใจทุกคน ที่ให้ทั้งแรงกายแรงใจ ทุกคนต่างก็มีความสุขที่ได้ให้ ผู้รับก็ดีใจที่ได้อาหารไร้สารพิษ รายการอาหารมี ตำมะละกอน้ำมะกอก ผัดหมี่ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ซาลาเปา ขนมเทียน น้ำอ้อยคั้น กล้วย ผลไม้และอื่นๆ อาหารดอยรายไม่ต้องใช้ชูรส อย่ามากำหนดว่าชูรสนั้นดี ที่แท้คือสารเคมี อาหารดีๆไม่ต้องมีสารพิษ อาหารดีๆไม่ต้องมีชูรส เจริญธรรมสำนึกดีครับ